ในวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปีนะครับเป็นวันเกิดของสมเด็จฮุนเซนของกัมพูชานะครับซึ่งทุกปีนะครับอาจจะไม่ค่อยมีผู้คนรู้กันมากนักแต่ในปีนี้นะครับที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างชายแดนนะครับ บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็เลยทำให้ผู้คนนะครับรู้จักวันเกิดของสมเด็จฮุนเซนมากขึ้นนะครับและในปีนี้เป็นปีที่มีคนไทยนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปอวยพรวันเกิดให้กับสมเด็จฮุนเซนผ่านทางช่องทาง Facebook นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมไปรวบรวมความคิดเห็นดังกล่าวมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับชมด้วยกันนะครับเรามาดูกันครับว่าคนไทยไปอวยพรสมเด็จฮุนเซนว่ายังไงบ้างครับ คำอวยพรที่1นะครับขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือกทำเลือกเดินเลือกสร้างและขอให้สุขจนสำลักนะคะคำอวยพรต่อมาครับเนื่องในวันเกิดของวุ้นเส้นก็ขออวยพรให้ท่านประสบแต่อาการปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดกระดูกเปราะฟันปวดมีก้อนกรวดในลำไส้ลมหายใจโคตรเหม็นเช้าเย็นอาเจียนอุจจาระไม่ออกหัวเข่าข้อศอกถลอกปอกเปิกเป็นเม็ดผดผื่นคันเป็นรังแคที่ศีรษะเป็นสังคังที่จุดๆคำอวยพรต่อมาครับสุขสันต์วันเกิดสำหรับคุณคิดดีพูดดีทำดียกตัวอย่างเช่นให้เกียรติร่างกายของทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติของคุณหยุดสร้างเฟคนิวให้โลกเดือดร้อนสุดท้ายอย่าลืมรับผิดชอบสิ่งที่ทำไว้กับประเทศไทยและคนไทยขอบใจนะความคิดเห็นต่อมานะครับขอให้สุขภาพย่ำแย่โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนโดยเร็ววัน คำอวยพรต่อมาครับมาเก็บทหารกล้าของท่านด้วยครับ คำอวยพรต่อมาครับขอให้สุขภาพทรุดโทรมนะครับ คำอวยพรต่อมาครับมึงอย่ามาเล่นกับชาวเน็ตประเทศไทย คำอวยพรต่อมาครับกระหายสงครามประชาชนเดือดร้อนก็ไม่สนใจไม่ใช่คนแล้วคำอวยพรต่อมาครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ขอให้วันเกิดปีนี้ได้รับผลกรรมไวๆโดยเฉพาะกรรมที่ทำกับประชาชนและทหารแนวหน้าของตัวเอง คำอวยพรต่อมาครับเป็นคนชาติสุดท้ายพอนะคะ คำอวยพรต่อไปเขียนไว้สั้นๆกระชับครับบอกว่ามึงตีกับกูบอ คำอวยพรต่อไปครับน่าปลื้มใจแทนนะคะมีแต่คนอวยพรเต็มเลยน้ำตาจะไหลขออวยพรด้วยคนนะคะ คำอวยพรต่อไปครับเวรกรรมที่ก่อไว้ขอให้เห็นผลโดยไวนะคะ คำอวยพรต่อมาบอกว่าขอให้แข็งแรงภายใน3วัน7วัน คำอวยพรต่อมาเขียนไว้งี้ครับส่งพี่น้องประชาชนทหารของตัวเองมาลาโลกเป็นเบื่อ ลงข่าวบิดเบือนตั้งแต่ความเท็จ แล้วยังอยากจะมาคาดหวังให้มีคนมาอวยพรวันเกิดอีกเหรอ เกิดมานานแล้วเป็นคนดีไม่ได้ก็อย่ามาเกิดบ่อยๆเลยประชาชนคนอื่นเขาเดือดร้อนคำอวยพรต่อไปครับผลประโยชน์ครอบงำทำให้ความเป็นมนุษย์ถดถอย สงสารทหารที่ถูกบังคับไปรบพิการและไปลาโลกอย่างไร้ที่ฝังไร้การรักษาไร้การเยียวยาชาวบ้านต้องอดอยากปากแห้งไม่มีแม้แต่วี่แววผู้นำจะมาดูแลมัวแต่สร้างภาพให้ตัวเองดูดีจนลืมความเป็นมนุษย์ช่างไร้ยางอายสิ้นดีคำอวยพรต่อมาครับสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้ปีนี้คุณได้เติบโตทั้งในด้านอายุและจิตใจเพราะที่ผ่านมาเหมือนคุณจะโตแต่ตัวส่วนความคิดยังวนเวียนอยู่กับความคิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองตลอดเลยนะ หวังว่าปีนี้จะมีสติมากพอที่จะหยุดโทษคนอื่นในทุกปัญหาที่เธอสร้างขึ้นเอง คำอวยพรต่อมาครับขอให้เจ็บขอให้จนขอให้เจอแต่ทุกโศกโรคภัยรุมเร้าพบเจอแต่ความวิบัติล้มเหลวอายุสั้นขวัญกระจาย คำอวยพรต่อมาครับขอให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอโรคภัยเบียดเบียนในเร็ววันมีความทุกข์มากๆคำอวยพรต่อมาครับเหมือนจะเป็นการเขียนถึงพี่น้องชาวกัมพูชานะครับบอกว่าถึงพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาไทยและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นบนพื้นฐานของมิตรภาพและความเข้าใจระหว่างประชาชน แต่ขณะนี้มีสถานการณ์บริเวณชายแดนที่ไม่ควรถูกปิดบังเพราะกำลังทวีความรุนแรงในเชิงมนุษยธรรม มีรายงานว่าร่างของทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งยังคงตกค้างในพื้นที่ป่าใกล้แนวปะทะกลิ่นแผ่กระจายส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผู้คนในพื้นที่พวกเขาสมควรได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่ถูกทอดทิ้งหรือบิดเบือนเพื่อเป้าหมายทางการเมือง คำอวยพรต่อมาเขียนไว้สั้นๆว่ามีความทุกข์ให้มากๆนะคะ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าคนดีที่ไหนวันเกิดมีแต่คนด่าฮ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 ่า คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าขอให้ครอบครัวของท่านประสบเหตุการณ์เดียวกับที่ครอบครัวทหารกัมพูชาได้พบเจอ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าทำเพื่อประชาชนบ้างอย่าคิดแต่ประโยชน์ส่วนตน คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าความจริงมันก็คือความจริงเชิญมาเก็บเหล่าทหารผู้กล้าของท่านให้พวกเขาได้กลับบ้านด้วยเถิดอย่าทิ้งพวกเขาเหมือนขยะที่ไร้ค่าติดแฮชแท็กว่ามันแสดงออกถึงความที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี คำอวยพรต่อมาครับบอกว่า3 วัน 7 วันนะแล้วก็เป็นรูปพนมมือนะครับ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินตกบันไดไวๆคำอวยพรต่อมาครับบอกว่าโหคนไทยอวยพรกันเต็มเลยขอให้แข็งแรงไม่มี เมียจับไม่ได้มีความทุกข์เยอะๆนะครับเตง คำอวยพรต่อมาครับสั้นๆบอกว่าสู่ทุกขติเถิด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขนาดวันเกิดตัวเองยังโกหกว่ามี2วันเพื่อจะได้เข้าร่วมกับเขมรแดงแล้วก็หักหลังเขาไปร่วมกับเวียดนามก็หักหลัง อยากให้คนประเทศคุณลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจของตระกูลฮุนขอให้กัมพูชารอดพ้นสักทีเถอะสาธุ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าขอให้เพียบพร้อมไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บหัวใจวายเฉียบพลันความดันพุ่งปรี๊ดปรสิตติดตามเนื้อตัวหน้าตาหมองมัวเพราะทำชั่วมาเยอะ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าบารมีไม่ถึงแต่งตั้งตัวเองเป็นสมเด็จบ้านเมืองประชาชนเลยทุกข์ลำบากบ้านเมืองไม่เจริญ คำอวยพรต่อมาครับบอกว่าขอให้ประชาชนชาวกัมพูชาตาสว่างสักทีเถอะอันนี้เหมือนไม่ใช่คำอวยพรนะครับเป็นเหมือนอยากจะให้ประชาชนชาวกัมพูชานะครับ มีการมองฮุนเซนในมุมมองใหม่นะครับ และสุดท้ายผมขอปิดท้ายด้วยคำอวยพรนี้ครับบอกว่าขอให้พรทุกข้อที่คนไทยอวยพรสมปรารถนาในเร็ววัน และนี่แหละครับก็คือถ้อยคำอวยพรนะครับจากชาวไทยที่ไปโพสต์นะครับใน Facebook สมเด็จฮุนเซน of กัมพูชานะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมใดอยากจะทราบนะครับว่ามีคำอวยพรแบบไหนบ้างนะครับสามารถไปดูได้นะครับใน Facebook ดังกล่าวนะครับยังมีคำอวยพรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ